โอเค ปั้น ไอ ดี บอทมาตัวนึง ไอ ดี ช่วยหาของด้วยครับผม เชื่อป่าวว่า ไอ ดี ตัวที่ช่วยหาของน่ะ เผลอๆของแม่งจะดีกว่าตัวหลักด้วย มา มาสุ่มกันหน่อย ไอ ดีรองของผมจะเล่นตัวปืนเนาะ มันเป็นตัวที่น่ารักเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองสุ่ม skin ดู เช้านี้ยังมึนๆอยู่ มา ไอ ดีรอง ไอ ดีรอง ไปสุ่ม skin กันว่าจะได้อะไร จะดีกว่าตัวหลักไหม โอเค เล่นปืน น่ารักน่ารัก วันนี้เขาแจกอะไรบ้าง แจก skin ไปสุ่ม ไปสุ่มสัตว์ก่อน สีฟ้า blue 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 ยังไงก็ได้ blue มา โอ้โห แค่นี้ก็น่าเล่นแล้วพี่น้อง ตัวละครน่ารักแล้วล่ะ อันนี้คือสมุดเพิ่มเลเวล ยังเก็บไว้ใช้ก่อน เปิดมาก็ได้พวกของรางวัลธรรมดานะฮะ ช่วงกิจกรรมแรกๆ ทุกอีเมล ทุก ไอ ดี เลยนะฮะ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ สมัครตัวรองหรือเล่นตัวหลัก รับทันทีภาพที่เห็น แต่ต้องไปสุ่มดูว่าจะได้อะไร อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงประเภทไหนเอ่ย ฮะ เต่าวิ่งไว เหี้ย เต่าคอยาววิ่งไว โอเคครับผมก็โอเคอยู่ โอเคเลือกมาสักอย่างอาวุธอาวุธข้างล่างก็น่าจะเป็นปืน ข้างล่างเลย อ่าปืน เปิดมา skin เหรอ skin ปืนเปล่า เฮ้ยเลือกได้เหรออย่างเงี้ย โอ้โห ไอดีรองแม่งดูดีกว่าไอดีหลักอีกไอ้เหี้ย <laughs> โอเค อันนี้ค่อยดีหน่อย อ่า น่ารักน่ารัก อันนี้ผมมาเล่น อันนี้คือสร้าง ไอ ดี รองมาอยู่พวกเซิร์ฟเวอร์ เค หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะฮะ เอาไว้ bot นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากหาคนซื้อขายไม่ค่อยได้ จึงต้อง bot เองด้วย โอเค ยังมีของอีกเยอะเลยนะครับผม เวลสามสิบห้า รับ skin แดง เลเวลสี่สิบ รับ skin แดง โอเค ก็รับของรางวัลไปกับหินประดับ ที่เขาให้มานะครับผม หนึ่ง ไอ ดี ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โอเค ไปเวลกันดีกว่าวันนี้ น่ารัก